เอาละครับผมซื้อเจ้านี่มานะครับราคาไม่แพงมากครับ แล้วมันใช้งานได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับประกอบเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับแถมที่ชาร์จ USB มาด้วยนะครับลองไปใช้งานดูดรถกันดูก่อนเลยครับ
เอาละครับเรามาลองดูด รถดูนะครับว่า จะดูดเข้าไหมนะครับ มันมีฝุ่นอยู่นะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ ก็ต้องถือว่ามันก็เข้าอยู่นะ เนี่ยฝุ่นเล็กๆเมื่อกี้เห็นไหมครับ มีอยู่ก็ดูดไปมันก็เข้านะอ่ะเดี๋ยว ลองดูดให้เห็นเลยนะครับเอาตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเหมือนมีเยอะนะดูดเลยนะครับ
ทีนี้มาทดสอบดูด นี่ครับ ลูกทำก้อนหินกระบองเพชร6นะครับดูดดู เข้านะครับถือว่าเข้าเลยแหละเนี่ยมันอยู่ข้างในนี่เลยครับ ก็ถือว่าใช้งานได้จริงครับ